ค่ะ นิราศลอนดอนจะมีบทประพันธ์ยังไงเรามารับฟังกันนะคะ นิราศเรื่องลอนดอน อาวรถวิลโทษค่ะ นิราศเรื่องลอนดอน อาวรถวิล จำจากมิตร คณิษฐายุพาพิน เพียงจะสิ้นชีพด้วยอะไร ถ้าแม้ผิดมิใช่กิจ นรินราชไม่คลาดคลาดคลายชิดพิสมัย โดยภักดีประสงค์จำนงใน อาสาไทยจอมจักรหลักนคร มะเสสุกรเดือนเก้าขึ้นสามค่ำ แสนละกำด้วยจะไปไกลสมร เข้าชิดโฉมยนตรา พระงางอน กล่าวสุนทร ปลอบน้องอย่า หม่น โทษค่ะ กล่าวสุนทรปลอบน้องอย่าหม่นนวล บทกวีเรื่องนิราศลอนดอนข้างต้น เริ่มต้นจากการบรรยายให้เห็นภาพพจน์ถึงการที่ตนเองจะ ต้องจากไปทำหน้าที่ในแดนไกล การเดินทางในสมัยนั้นต้องยึดสิงคโปร์เป็นหลัก โดยสารเรือออกจากกรุงเทพผ่านสิงคโปร์ มุ่งสู่กรุง ไคโรโดยผ่านทางคลองสุเอซ และไปยัง มอลตาที่เป็นเกาะอยู่กลางทะเล ผ่านช่องแคบ ยิบรอลตาร์และขึ้นท่าที่เมือง พอร์ตสมัธ แล้วออกจาก ปอร์ตสมัธมุ่งสู่กรุงลอนดอน การเดินทางของพวกราชทูตค่อนข้างมีความซับซ้อน และยุ่งยากพอสมควร คณะทูตเหล่านี้จำต้องมีความอดทนสูง ร่างกายและจิตใจต้องเข้มแข็ง พร้อมที่จะรับสถานการณ์ร้ายๆ เรือกำปั่นต้องเผชิญกับคลื่น โทษค่ะ เรือกำปั่นต้องผจญกับคลื่นลมในมหาสมุทร ซึ่งหม่อมราโชไทยหรือ หม่อมราชวงศ์กระต่ายอิศรางกูร ก็ได้เขียนบรรยาย ไปเห็นอะไรก็ใส่ลงในบันทึกจึงเกิดเป็นนิราศที่สนุกและตื่นเต้น นิราศลอนดอนที่ปรากฏในจดหมายเหตุของหมอบรัด เล่าว่าหม่อมราโชไทยแต่ภายหลังจดหมายเหตุระยะทางของราชทูตไทย ไปลอนดอนแล้ว2 ปี และขายกรรมสิทธิ์การพิมพ์ครั้งแรกให้หมอบัตเร เมื่อพ.ศ.
2404 หมอบรัดเลย์บันทึกว่าเป็นครั้งแรกที่ได้ซื้อขาย กรรมสิทธิ์หนังสือในเมืองไทยต่อมาพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้หม่อมราโชไทยขึ้นเป็นอธิบดีพิพากษาศาลต่างประเทศเป็นคนแรกของไทย นับเป็นบุคคลสำคัญที่มีบทบาทในการสร้างสรรค์ผลงานให้แก่ชาติไทยเป็นอย่างมาก ครั้งนี้ครั้งนั้นเราก็ได้เห็นความสามารถของหม่อมราชวงศ์ กระต่ายหรือหม่อมราโชไทยไปแล้วนะคะ ท่านทรงมี คุณาปราการก่อ ประเทศอย่างมากเลยค่ะ ทั้งนี้ครั้งนั้นขอน้อมรำลึก ในคุณาปราการของหม่อมราชวงศ์ราโชไทย อย่างมากค่ะ สำหรับวันนี้ได้หมดเวลาของรายการแล้วนะคะ กลับมารับฟังรับชมกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ